สวัสดีค่ะนะคะวันนี้นะคะเราเป็นนะคะรายการเข้าข้างหลังนะคะ วันนี้เราจะมาบุกกองละครนะคะบารัก Together นะคะ นี่คือภาพบรรยากาศ ด้านหลังเวทีนะคะ ตอนนี้เราเข้าข้างหลังกันอยู่นะคะเงียบๆด้วย
เข้าข้างหลัง
เข้าข้างหลัง
ค่ะ เรากำลังมาชาทรงนะคะ อันนี้เป็นแดนเซอร์คนแรกนะคะ อาจจะมีกล้ามนิดนึงนะคะ เพราะว่าเขาใช้กล้ามเนื้อเยอะนะคะ
กำเนิดตูดปะ
กล้ามกล้ามตรงไหนคะ
ไหนกล้ามเนื้อตรงไหนคะ
อ๋อ ตรงนั้นอ๋อ
ต้องซูมนะคะคนนี้ต้องซูมค่ะ
โอ้ยมือใหญ่มาก
ไข่ลาวไข่ลาวค่ะพ่อ
แดนเซอร์คนที่สอง
แดนเซอร์คนที่สองค่ะแนะนำนะคะ
กล้ามเนื้อก็เยอะเหมือนกันค่ะ ลองดูนะคะ
กล้ามเนื้อก็เยอะเหมือนกันค่ะอุ้ย
จุงอ่ะ
ถ้าไม่ปิดนี่ชนกล้องนะคะ
แดนเซอร์คนที่สามค่ะ
แดนเซอร์คนที่สามค่ะ
อันนี้ก็ใหญ่ค่ะ
ชื่อว่าน้องเจอะไร
โว้ คนที่จอยคนต่อไปค่ะ
หนูค่ะ อ๋อ แดนเซอร์คนที่สี่นะคะ คนนี้นะคะได้รับการสนับสนุนนะคะ
โมสำเภามาจากเมืองจีนนะคะ
จากเทพนงลงจำปานะคะตายไม่ฟื้นยินดีคืนเงินค่ะ สวยค่ะคนนี้สวย
คนสุดท้ายค่ะ คนสุดท้าย
คนสุดท้ายคือหนูเองนะคะ แต่ยังไม่หมดแค่นั้นค่ะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งนักแสดงของเรานะคะ นักแสดงคนนี้
สวัสดีค่ะสั่นเลย สั่นสั่น
ยังแต่งไม่เสร็จยังแต่งไม่เสร็จ และนักแสดงคนต่อไปนะคะ
แต่งไม่เสร็จหรือแต่งหน้าสด
อันนี้เป็นท่านอาจารย์ที่เคารพค่ะสวัสดีค่ะ เป็นนักแสดงคนต่อไปนะคะเป็นผู้มีความสามารถมากนะคะสังเกตนะคะ
อย่าทำหน้ากบสิอย่าทำหน้ากบ
shimmer แน่นมากนะคะ เพราะว่า เป็นนักการเมืองนะคะ
เฮียอะไรวะ อะไรวะ คิดมุกไม่ทัน
หันไปมองว่าเธอพูดอะไร
เออค่ะ
มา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 เป็นแท่ง
เป็นนักการเมือง
เวลาหันทีลอนผมมาเป็นแท่ง
อันนี้เป็นทีมงาน costume นะคะต่างๆ นานานะคะ อันนี้เป็นโรงงานเย็บจักรนะคะ
งานเยอะจัด
ส่วนคนนี้ค่ะ
ร้าน
คนนี้นะคะชอบทำผมทรงจูโม่ค่ะ น่ารักใสๆค่ะ มีผัวนะคะอยู่วิกกี้นะคะว่าไม่ได้ เห็นเงียบๆอย่างนี้แน่นนะคะ ค่ะก็รายการเข้าข้างหลังก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะคะ เพราะว่า มันมีอะไรจะพูดจริงๆนะคะ ขอบคุณค่ะบ๊ายบายค่ะ อย่าลืมมาดูนะคะ บารักสีลุง Together